ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะนำเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ ไม่ค่อยได้สัมผัสเหรียญพวกนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นเหรียญที่แปลกนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบาย เหรียญนี้เป็นเหรียญหน้าเลื่อนนะครับ ปี 08 หลังสถูปปี 09 นะครับ ก็จะพามาชมความแปลกกันนะครับ นี่นะครับ ก็ลองชมกันดูว่าสภาพเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญแท้นะครับหรือเหรียญเก๊ ดูตัวอย่างหูเหรียญนะครับ ดูเม็ดปลานะครับ ดูความคม แต่ที่มันแปลกนะครับ ก็คือเนี่ยเหรียญเขาเหมือนมีการเซาะร่อง นะครับ มีการเซาะร่องเหมือนจะลงยานะครับ แต่ในเมื่อเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญปี 09 นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับ ว่าทำไมถึงมีการเซาะร่อง ทำนองว่าจะลองยา แต่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ก็มาชุบกระไหล่ทอง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยนะครับ ดูความคม เดี๋ยวผมจะเอากล้องไล่ให้ชมนะครับ พระเขาสะท้อนแสง นี่นะครับ ก็ดูแม้กระทั่งเห็นไหมครับ ตัวหนังสือ อักขระแต่ละอักขระนี้คมชัดมากนะครับ ดูปี 09 นะครับ 2509 นะครับ ดูความคม ตัวตัดนี้นะครับ ผมไม่เป็นนะครับ เขาบอกตัวตัดเหมือนกัน แต่ผมก็ดูว่า เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พิจารณาจาก ก็หูเหรียญนะครับ การปั๊ม ดูรอยนะครับ เนี่ยนะครับ ความคมของอักขระ ก็ดูใบหน้านะครับ ดูเม็ดตานะ ครับ เม็ดตาเด้งบึ๋ง นะครับ ดูนิ้วมือเห็นไหมครับ ดูช้างนะครับ ดูลาย ก็ผมดูพระไม่น่าเก๊นะครับ แต่ผมก็งงนี่แหละครับ ถ้าเก๊มันจะเก๊ซ้อนร่องมาเพื่ออะไรนะครับ ในเมื่อสารระบบเขา ไม่มี นะครับ จะไปมีก็ปี 36 เลยนะครับ นะพระ ก็อยากให้พี่ๆและเพื่อนๆนะครับช่วยกันพิจารณานะครับ บางอย่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับที่เรายังไม่เคยเจอก็ได้เจอนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปากก้านะครับบางทีผมเข้าไปดูใน YouTube ของพี่ๆนะครับ ก็จะบอกว่ารุ่นนี้จะไม่มีเนื้อปากก้านะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ บางที่ก็เขียนไว้เป็นหลักบันทึกประจำเลยนะครับว่าจะต้องเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับหรืออัปปาก้าชุบนิกเกิล นะครับ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆช่วยกันค้นหา ผมก็ให้ดูความคมนะครับ ก็ติชมได้เหมือนเดิมครับพี่ กดถูกใจนะครับ กดติดตาม ช่วยกันคอมเมนต์ครับไอ้ที่เรามาให้ชมก็คือเราไม่รู้ว่ามันมีรูปแบบนี้หรือไม่นะครับก็มาให้เพื่อนๆได้รับชม ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ